เลย
จริงๆมาอ่ะตอนนี้ครับเปิดกระสอบมามาส่งอันคุณแม่ใจดีนะครับ บ้านใส่เงินนะครับ
อื
อืมนักกีฬาวอลเลย์เป็นมือเศษตัวสกา
ม ลม
จำได้ครับ
ลม
ล่มหัวปักหัวปั๊มอ่ะตอนนี้กำลังเปิดนะครับอันเปิดอ่ะตอนนี้สินค้าเราตรงปกตรงคุณภาพครับอ๋อ
อืม ขาดซะ
เดี๋ยวนะ
เอาไว้ใส่ในถุงหั่นนะ
อืม
โอ้เพิ่นกะหวงถุงอยู่ขนาดคุณนายยังหวงถุง อันนี้เราการันตีนะครับ ด้วยคุณภาพอ่าขี้หมูในเม็ดของกานตะลุยเกษตรมาเมืองเม็ดมันครับ ต่างครับขี้ไก่เรียบรับครับอ้ายเอื้อยอ้าว
แม่นบ่
คุณป้าอ้าวมาดูครับ มาดู ตัวนี้อ้าวมึงผู้บ่ซื้อมามึงครับ แต่ว่าให้มึงก่อน ผู้ซื้อบ่ทันได้ขอมึง แต่ว่าผู้นี่เพิ่นผู้จ่ายเงินผมรู้เลยครับ
มันสิบ่มีกลิ่นคืออันนี้เลยแต่ว่าเรา
นี่ครับ
เขาเจ้าผสมอีหยังนี่
ผสมผสมยูเรียค่ะ
อ้าวนี่ครับเอาใช่ละขออนุญาตเมื่อนี่ถือมีดไหมครับถือมีด
ยูเรียไบโอซอยปรับปรุงดินแหม
ตัวนี้ ตัวนี้ ฟัง เดี๋ยวผมขออนุญาตจับเม็ดหนึ่งเด้อเอาเม็ดเม็ดบ่ผมบ่ได้เลือกเม็ดเด้อ
อือฮึ
หนึ่งของเฮานี่ขี้หมูเราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีแกบบ่มีดินผสมขี้ไก่อัดเม็ดเจ้าสอบละ โอ้ขออนุญาตเว้าไปแล้ว เขาสิเขาสิฟ้องผู้ร้องบ่ได้มุ่นมุ่นกิกมุ่นอัดเม็ดของเขานี่ เขาบ่กล้าเปิดเผยให้เฮาเห็นจังซี่ได้
แม่น
เขาสิมีแกบ มีดิน มีแกบดำผสม ของเฮานี่ เปิดเผยในทาง YouTube ก็เปิดเผยสองด้วยเจ้าของเป็นศักดิ์ศรีเป็นคู่ก็เปิดเผย
โอ้ย
ตัวนี้บ่มีหยังในขี้หมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าเหม็นบ่บ่
ไล่ซอยเก็บพร้อมหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าไอ้ฆ่าเชื้อนั่น
แม่หนึ่งของเฮาส่วนผสม อีแม่ อีแม่มากาพิสูจน์เอาอีแม่มาอีกแม่เอาเงินโอ้ผู้จ่ายเงิน <laughs> เอาอีแม่มากำโอ้ผู้จ่ายเงินครับ
ไปกันนะ โอ้อืม
ฮ้อนบึบๆเพราะว่าหนึ่งแม่น
โอ้ฮ้อนเบิ่บๆอืม
ฮ้อนบึบๆอีแม่การันตีได้ครับ
เออมันสิกินนะ
ตัวนี้เราหนึ่ง
อืม อืม
ขี้หมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ตำแหน่งคู่สองคนการันตี
อืม
เพราะว่าเจ้าของการันตีได้สองผสมยูเรีย
อืม
สี่หกศูนย์ศูนย์
โอ้อยู่อยู่เรียกก็มีติ
แมนครับสาม
แม่นค่ะ ยาย
อืม
ไบโอซอย
ก็คือเฮาเฮ็ดปุ๋ยอยู่ศาลานั่นล่ะมันก็ต้องมียูเรีย
สามสามไบโอซอย
เฮ็ดเอาเองติ
ปรับปรุงดิน
ฮะ
น้องค่ะ น้องน้องเรียนจบมา
สี่เดี๋ยวจะเพิ่งถามมาเฮ็ดได้ไสสี่มันยังบ่เห็นสี่ยังก็ อี เอ็ม
อืม
ห้ากากน้ำตาล
โอ้ แม่นบอกเราก็เฮ็ดบ่เป็นดอก
หกปูนขาวขาเสื้อเจ็ดเวลาอัดเม็ดผมพ่นออกมาอีกรอบ
อืม เฮ็ดมาขาย เฮ็ดมาขายโลด
ตัวนี้การันตีครับเพราะว่า
สิได้เฮ็ดเป็น
ของ
อ่ะให้มัน
นี่ครับนี่นี่นี่ของกานตะลุยเกษตรการันตีเลย
บ่ ไอ้คันคันเอาคือบ่เสียนะหั่น
ฮะ
เสียขี้หมู
เอา
อีแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเอามา เอามาอยู่
ได้เงินก่อนได้เงินก่อนได้เสียเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นับก่อน
นับเบิ่ง
ของท่านเดี๋ยวลองนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
โอ้ให้เสียก็จัดเอาได้เงินแล้วเดี๋ยวลงลงลง
เสียนั่นเด้อโอ้สั่นแล้วเนาะ
เอาเว้ยกับแม่นอนเนาะคนบ้านเดียวกันเนาะ
ขายปุ๋ยแม่ แล้วก็
ขายปุ๋ยไอ้ได้เห็นเสียเพิ่นก็สิว่าโอ้เพิ่นใส่ปุ๋ย
เออ เอ้ ยได้นุ่งใส่
ขี้หมู
เอา
เสียแม่
เอาให้ให้ถือไปก่อนให้ถือไปก่อนครับ
คู่การก็สิว่า
ไว้ก่อนเดี๋ยว
คู่การของแท้มาเองจาก
เด็กน้อยนักเรียน
ของเฮาแบรนด์
จังซี่แล้วเนาะ
มักมักม.
แบรนด์แบรนด์
หนึ่ง ม. สองม. สามได้เสื้อมัน
ขายอันนี้ก็มีเสีย
เออ
ไปลงขี้หมู
เสียพร้อม
แม่นว่า
ให้
เออเอามานี่เอาลงผมผมจะว่ากันได้เงินแล้ว
อ่า ขอบคุณหลายหลายค่ะแม่
เอาครบบ่ครบอยู่
เอา
โอ้ยจ่ายเงินก่อนครบบ่เนาะ
ตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้เปิดแล้วสิเอาสิเอานับเป็นหนึ่งเลยนะครับเด้อนะครับเบาเบาเบาสู่ฟังกันตรง
ครบว่าล่ะเงินครบว่านับเบิ่งแน่ล่ะ
เออเพิ่นสิเอาไปใส่พร้อม
มานี่ เอามานี่ เจ้ากำมึงเจ้ากำมึง
เออ
บ่มันสิฮ้อนวืบๆเพราะว่าเราผสมยูเรียนี่
ผู้ขาย
แม่น
กำมึง
มัน
ครับ
เออฮ้อน
มันมันมันคือหมู่หนูเฮ็ดปุ๋ยอันอยู่ศาลา
หมู่หนูใช้มาสามปีแล้วเดะแม่
เด้
มันต่าง
บ้านของ
แต่เก่า
กันลิบลับ
เฮา
นี่อั่น
กับของ
แต่ว่าเฮาบ่ได้
ปลูก
ซุ่ม
อัดปุ๋ยเนาะเฮาบ่
มันนี่
ซุ่มทางอื่นคือจะมาตัว
ได้อัดเม็ด
บ่ได้ซ้ำกันเดะ
ขายให้ชาวบ้านไหม
อืม
ถ้า
มันมันมันไอ้คันมันฮ้อนเห็นจังแม่นของแท้เตียงวางซั่น
มันผสมยูเรียมัน
ไม่เราได้ใส่จริง ๆ ถ้าเรามันร้อนจั่งซี้คือเราได้ใส่ยูเรียอีหลี
เอา เอาเว้า
อ๋อ
บอกเขา
แม่น
ค่ะมันวืดปื้ด
แล้วก็บอกเบาๆเท่าอย่างนั้น
ไปว่านเราใช้กบเด้
เขาให้หมูปุ๋ยสามีทอง เขากล้าเปิดให้เราพิสูจน์จังซี่บ่
อืม
เจ้าลองเอากำต่อกำใส่เลย เขาสอบเท่าใดเขาสอบสามร้อยห้าสิบ
อืม
สามร้อยเก้าสิบสองร้อยเจ้ากำกำต่อกำปึ๊บ
ตาซาเดะตาซา ตาซาขายปุ๋ย
เจ้าไปเปิด
จังได
อั่น
ใส่ขวด
มันเหี่ยเด้บัดนี้
ซานี่แหม
เออบ่
กลับไป
เฮียได้กลับไปว่าพุ่นเฮียหลายหรอ
เออกระซังบ่เจ้าบ่กระซังบ่
กะสร้างจังได
มันก็สร้างขายดอก
เจ้าไปเปิดไปเปิดแช่น้ำแล้วก็คนมึง มันสิเป็นตะกอนเป็นขี้ดินของเฮานี่ขี้หมูแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่เจ้าเจ้าจก
ละลายเลย
จับอีกแล้วเมาหึ่งได้นอน
เอาเจ้า
คืออยู่
จักหน่อยบ่ได้เด้คุณครู
เอามื้อนี้ปิดกล่องซอกจักหน่อยแหน่
นี่ตัวนี้การันตีเลยการันตีเลยครับการันตี
แล้วจะเอาไปจะเอาไปว่านมืออื่น
แม่นเพราะว่ามีบ้านเฮาบ้าน
จะเอาไปว่านมืออื่น
บ้านใช้เงินมี
แม่นแต่ว่าบ่แม่นเป็นหยังก็จั่งซี้ล่ะ ปกติก็จั่งซี้
แม่นอยู่เออแม่นมัน
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าแม่น